You come from outer space, and I was sprung out from the earth. We laid down face to face to witness our rebirth. And I'm not leaving while you're breathing. I won't run away. They say it won't last, you'll move along, and that we're moving too fast. I know they're wrong, 'cause we are like invisible light in the dark. And there's an endless road on the edge of the map, so let's pack our hats in a burlap sack and go.
Nächster Halt, Lauterbrunnen, Endstation. Wir wünschen Ihnen einen schönen Abend. Next stop, Lauterbrunnen. Final stop. We wish you a pleasant evening. Prochain arrêt, Lauterbrunnen, Terminus. Nous vous souhaitons une bonne soirée. Lauterbrunnen. Ihre nächsten Anschlüsse: der Regionalzug nach Wengen, Abfahrt neunzehn Uhr null null.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามชมรายการเน้นเที่ยวเน้นกินของผมแอนโทนีนะครับวันนี้ผมได้พาท่านมาเที่ยวเมือง Lauterbrunnen นะครับ เป็นเมืองที่ มีน้ำตกสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนจะเป็นยังไงนะครับเมืองนี้จะสวยยังไงอย่างที่ผมบอกไหมเดี๋ยวติดตามชมรายการต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาท่านไปชมครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ พระอาทิตย์จะรับเป็นสีทองนะครับนี่ สำหรับการจะชมน้ำตกนะครับเราจะต้องเดินขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะชมน้ำตก Lauterbrunnen แล้ว เราก็จะได้ชมพระทัศนียภาพสวยๆก่อนไปนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปอ่า นะครับเราเห็นเราเราแล้วน้ำตก เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะถึงครับ นะครับจะมีท้องทุ่ง สวยๆ ท่านได้ชมนะครับ บรรยากาศตอนเย็นช่างสวยสดงดงามนะครับ อ่าเราเจอแล้วนะครับ นั่นนะครับ น้ำตก Lauterbrunnen เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยมากนะครับ น้ำตก Lauterbrunnen และนี่นะครับคือน้ำตก Lauterbrunnen ที่ผมทำพาท่านมาชมครับ ตกมาจากหน้าผาสวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆครับ ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ครับคือน้ำจากน้ำตกนะครับ ที่เขาทำเป็น ทางน้ำไหลลงมาครับ ครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณตัวเมือง Lauterbrunnen นะครับ เมืองไม่ได้ใหญ่ครับ แต่ ทุกจุดน่ารักไปหมดครับ มีความเป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับ ทางนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งจุดนะครับ แต่เป็นเล็กๆ อยู่ข้างบนนะครับ เป็นจุดเล็กๆ ข้างบนมี cable car ครับสำหรับ พาขึ้นไปดู จุดกำเนิดของน้ำตก เห็นไหมครับ ภูเขาข้างบนน่าจะเป็นสีทองนะครับ ยอดเขาพระอาทิตย์ตกจะเป็นสีทอง สวยงาม ดุจภาพฝัน นี่ครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ จะพาเดินไปดูใกล้ๆครับ
Mira la bandera de Suiza que pusieron allá arriba. Oh, oh, ¿tú qué crees, María Jesús? Panadero del pueblo no crees.
นี่เข้ามาใกล้ระดับหนึ่งนะครับ
¿Quieres venir?
มาถึงจุดที่ใกล้ที่สุดกับที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้ เราจะดูบรรยากาศโดยรอบไปด้วย นี่ ครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเมือง Lauterbrunnen นะครับ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนทริปหน้าผมจะพาท่านไปเที่ยวไหนติดตามชมของผม รายการของผมนะครับ เน้นเที่ยวเน้นกินต่อไปนะครับ แอนโทนี สวัสดีครับ